<coughs> สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม นี่คลิปนี้ผมมีของดีของเด็ด มาแบ่งปัน FC ให้ชมกันนะครับ <coughs> นี่ฮะ มาแบบนี้เลยนะครับ ครึ่งองค์นะ นี่ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับผมพิมพ์ ฐานคู่นะครับ พิมพ์ฐานคู่กรุเจดีเล็กนะครับผม นี่ฮะกรุเจดีเล็กหน้าก็จะเล็กๆเรียวๆนะครับ เด็ดเลยนะครับตรงนี้ได้มาแบบนี้เลยนะ นี่ อันนี้ได้จากพ่อค้าทุเรียนนะครับ ได้จากพ่อค้าทุเรียนนะ เขาเล่าว่าเขาไปเหมาพระเหมา ทุเรียน ตามสวนนะครับ แล้วก็ได้จาก เจ้าของสวนทุเรียนมานะครับ เนี่ย เขาแบ่งให้มานะมาแบบนี้เลยนะ เรียกว่าเด็ดมาจากในคอเลยนะครับผม นี่ฮะ จีจัดตรงนี้นะเน่าเลยนะครับ เก่าบึกบักเลยนะครับผม เป็นกรุเจดีย์เล็กนะครับ FC ครึ่งองค์นะฮะ นี่ฮะเนื้อนี่เน่าแบบ พระก็ใช้มานะครับ เก่าจริงนะฮะ คือบางพรมเนี่ยกรุเจดีย์เล็กเนื้อก็จะไม่มีมวลสารมากมายนะ พระก็จะแก่ปูนนะครับ เนี่ยอันนี้คือปูนแบบเน่าเลยนะครับ เน่าจนหนึกไปหมดเลยนะ เห็นขอบไหมครับ ขอบบนนะ พิมพ์นี้มักจะปลิ้นมาด้านหน้านะครับผมขอบด้านบนนะครับ ก็จะปลิ้นเวลาตัดนะครับ เป็นเกือบทุกองค์นะครับ ปึ๊กเลยนะองค์นี้นะครับ ซื้อแบบ นะ ซื้อด้วยความชอบเลยนะองค์นี้นะ เจ้าของก็เปิดมาแรงแรงนะ ผมก็จะซื้อไม่ซื้อซื้อไม่สุดท้ายเอามาจนได้นะครับ คือยิ่งส่องยิ่งชอบนะมาถึงบ้านนี่โห ยิ่งได้ส่องกับโคมไฟยิ่ง นะครับตอนซื้อไม่เท่าไหร่นะ แต่ซื้อมาแล้วนี่ยิ่งชอบเลยนะครับ เนี่ยเนื้อเน่าหมดเลยนะครับเห็นไหม เนื้อในนะเป็นแก่นเลยนะครับเห็นไหม นี่ผมว่าส่วนตัวผมว่าดูง่ายนะองค์นี้นะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะ ครึ่งองค์นะครับ เนี่ยพระลึกมากเลยครับ พิมพ์เนี้ย ซุ้มเขาจะลึกนะฮะ <coughs> ลึกคมชัดนะเพราะว่าจะเป็นพิมพ์ที่เขา มีการแก้พิมพ์นะครับคือเซาะพิมพ์ใหม่ จากกรุเจดีย์ใหญ่นะครับ <coughs> จากฐานคู่กรุเจดีย์ใหญ่ธรรมดา พอกดพิมพ์ไปเรื่อยๆพิมพ์ก็จะตื้นนะตามประวัตินะครับ ที่ผมฟังเซียนเขาเล่ามานะครับ <coughs> ก็มีการแก้พิมพ์เซาะพิมพ์ใหม่ นะก็จะลึกนะฮะ นะลึกใบหน้าก็จะเรียวนะครับ ลึกชัดนะ นี่ฮะตรงนี้จะมีคราบปูอยู่นิดหน่อยนะนิดเดียวนะเห็นไหม นี่ฮะ นิดเดียวนะครับ นี่โหเนื้อเน่าหมดเลยนะฮะ นี่คือปูนเน่าเลยนะครับ คลาสสิกมากนะครับ ชมกันนะครับผม ใครถูกใจทักมาคุยกันนะครับทักมาคุยกันนะครับ ดูให้ชอบก่อนนะถูกใจทักมาคุยกันเอาว่าสภาพนี้ถ้าอยู่มือเซียนครึ่งองค์นี่ก็หลายแสนนะครับ อยู่กับผมก็ เอาไม่ถึงแสนนะครับนะฮะ เอาไม่ถึงแสนนะครับ เอาแค่หลักหมื่นนะครับจบที่ความชอบเอาแค่หลักหมื่นนะครับ กี่หมื่นอยากรู้ว่ากี่หมื่นทักมาคุยกันนะครับผม น่ารักมากกว่านี้นะนี่ตรงนี้นะ เห็นไหมครับคราบกูเลยน้อยนึงนะครับ นี่เห็นไหม <coughs> อย่างนี้นะ เหลืออยู่หน่อยเดียวนะ นิดหนึ่งนะยังเหลือให้เห็นนะ เน่าหมดเลยนะ มีผมโชว์ไปในเฟซก็มีคนทักมาซื้อเยอะนะ มีคนทักมาซื้ออยู่นะฮะ แต่ยังไม่ได้เปิดนะครับ อยากจะทำคลิปให้ FC ได้ชมกันก่อนนะครับ นี่ ในเฟซทักมาผมยังไม่ได้เปิดเขานะครับ ดูเนื้อนะฮะ น่าใช้ครับ ครึ่งองค์นะครับได้ครึ่งองค์ นะครับ โหดูเนื้อนะ เน่า หนึกนุ่มเลยครับอันนี้เขาห้อยนะ ห้อยทำสวนนะห้อยทำสวนทุเรียนนะ เหงื่อนะได้เหงื่อนะครับ เนื้อพระนี่เน่าหมดเลยนะ นี่ฮะคลาสสิกนะ นี่มาผมตลับเงินเก่าๆนะ ตลับแบบนี้ก็หายากนะเป็นตลับที่แบบ ใส่ได้กำลังสวยนะครับนี่ ใส่เต็มองค์ไม่ได้นะครับนี่ เป็นตลับเงินเก่านะแถมไม่ด้วยนะ นี่หรือจะไปทำตลับทองก็ได้นะครับผม ใครชอบทักมาคุยกันนะครับผม เอาไม่ถึงแสนนะครับเอาแค่หลักหมื่นพอนะครับ อยู่มือเซียนหลายแสนนะครับครึ่งองค์นี้นะ ต้องมี200,000 200,000อัพนะครับ200,000 250,000ประมาณนี้นะครับอยู่มือเซียนนะ ลองดูนะครับทักมาคุยกันครับผม พิมพ์ฐานคู่กรุเจดีย์เล็กครับผมโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ